เปิดข้อกำหนดที่คริสเตียโน โรนัลโดดาวเตะคนใหม่ของอัลนาเซอร์อยู่อาศัยร่วมกับจอร์จินาภรรยาที่ยังไม่ได้สมรสในซาอุดีอาระเบีย หลังจากคริสเตียโน โรนัลโดซูเปอร์สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสย้ายซบอัลนาเซอร์ทีมดังในลีกสูงสุดซาอุดีอาระเบียโดยเขาได้พาครอบครัว ทั้งลูกๆ และจอร์จินาโรดริเกซภรรยาที่ยังไม่จดทะเบียนสมรสเข้าไปอยู่อาศัยภายในโรงแรม Four Seasons Hotel แม้ว่ากฎหมายประเทศซาอุดีอาระเบียห้ามชายหญิงอยู่ร่วมกันหากยังไม่จดทะเบียนสมรส แต่ยกเว้นสำหรับชาวต่างชาติ ทั้งนี้ประเทศซาอุดีอาระเบีย เป็นประเทศมุสลิมบังคับใช้กฎหมายอิสลามอย่างเคร่งครัดชาวต่างชาติ จึงต้องเคารพประเพณีขนบธรรมเนียมกฎหมาย และศาสนาในท้องถิ่นตลอดเวลาโดยโรนัลโดกับจอร์จินาต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดพื้นฐานหลีกเลี่ยงการกินดื่มสูบบุหรี่ หรือแม้แต่เคี้ยวหมากฝรั่งช่วงกลางวันในเดือนรอมฎอน ต้องแต่งกายสุภาพไม่โป๊เปลือย และห้ามนำผลิตภัณฑ์จากเนื้อหมู และแอลกอฮอล์มาในที่สาธารณะสำหรับคริสเตียโน โรนัลโดคาดว่าจะประเดิมเกมแรกให้กับอัลนาเซอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอัลอิติฟากในวันที่ 22 มกราคมนี้อีกทั้งมีลุ้นลงเล่นเกมอุ่นเครื่องกับปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมดังจากลีกเอิงฝรั่งเศสวันที่ 19 มกราคมอาจได้เห็นการเผชิญหน้าโรนัลโดกับลิโอเนล messi อีกครั้ง